ผงแยมเราก็หน้าตาอย่างนี้นะ ใส่ลงไปหนึ่งซองนะคะ สตรอเบอรี่สดๆจากฟาร์มนะ จากฟาร์มสตรอเบอรี่เลยจากสวนเลยนะ วันนี้จะทำสตรอเบอรี่ยำนะคะ ไปซื้อสตรอเบอรี่มาหกกิโลนะคะ กิโล เราจะทำยำไว้กินนะ ทำยำไว้ทำเค้กก็ได้นะคะ ผงแยมเราก็หน้าตาอย่างนี้นะ ใส่ลงไปหนึ่งซองนะคะ วันนี้จะทำสตรอเบอรี่ยำนะคะ ทำสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ยำไว้กินนะคะ ประมาณหกกิโลนะคะ เราทำไว้กินเองเราไม่ใส่แป้งนะคะ ไม่ไม่ทำหวานนะคะ ทำสตรอเบอรี่ยำเพื่อสุขภาพนะคะ แล้วเราก็ จะเอาไปกวน ใส่น้ำตาลใส่ผงยำนะคะ ทำง่ายๆนะคะ กำลังทำยำนะคะ ยำสตรอเบอรี่ยำนะคะ สตรอเบอรี่ล้วนๆเลย เดี๋ยวต้มให้สุกก่อนนะคะ เราใส่น้ำตาลลงไปครึ่งกิโล แล้วก็ผงยำ ใส่ผงยำลงไปหนึ่งซองนะคะ โฮมเมดสตรอเบอรี่ยำนะคะ อันนี้ทำหกกิโลเลยนะคะ เราคลุกสตรอเบอรี่ให้สุกก่อนแล้วเอาน้ำตาล ลงนะคะ แล้วก็ผงยำ สตรอเบอรี่แยมแล้วก็เดือดผุดๆแล้วนะคะ ผ่อนไฟลงเบอร์หนึ่งนะคะ ไม่ทำไฟแรงนะคะ ทำไฟอ่อน เราจะคลุกไฟอ่อนนะคะ สตรอเบอรี่แยมเราก็สุกแล้วนะคะ เราปิดไฟแล้วนะคะ นี้เราจะพักไว้ให้ แยมเราเย็นนะคะ พอเย็นแล้วเราค่อย ตักใส่กระปุก ไว้ในตู้เย็นนะคะ เก็บไว้ในตู้เย็น ไว้กินได้เป็นปีนะคะ ใส่ในช่องฟิตไว้ด้วยก็ได้นะคะ โฮมเมดสตรอเบอรี่แยมนะคะ สตรอเบอรี่ล้วนๆนะคะ หกกิโลเลย เราไม่ทำหวานนะคะ สตรอเบอรี่แยม ไว้ใส่เค้กก็ได้นะคะ ไว้กินกับขนมปังก็ได้ อร่อยนะคะ วิตามินซีเยอะมาก โฮมเมดสตรอเบอรี่แยมแล้วก็เสร็จแล้วนะคะ หกกิโลนะคะ เราได้ แค่นี้นะคะ เราตักใส่กระปุกเย็นแล้วเราจะเอาเข้า ตู้เย็นหรือช่องฟิต นะคะ เก็บไว้กินหนึ่งปีก็ได้นะคะ แต่คงไม่ถึงหนึ่งปีนะคะ คงจะหมดก่อน โอเคนะ สตรอเบอรี่แยมนะคะ เราก็ทำเสร็จแล้ว พอเย็นเราก็ตักใส่กระปุกไว้นะคะ แล้วไปใส่ในตู้เย็น ช่องฟิตก็ได้นะคะ เก็บไว้กินได้นานถึงหนึ่งปีก็ได้นะคะ โฮมเมดสตรอเบอรี่แยมนะคะ